สมมุติว่าด้านความมีอยู่มีกินเราได้แค่นี้ใช่ไหมคะกรรมกำหนดมาให้แค่นี้แต่พระอาจารย์ท่านอย่างนี้
เสริมให้อีก
ใช่
แล้วพวกที่ทำแย่ๆล่ะ
ถ้าทำแย่ๆหรือว่าคนที่มีอะไรอย่างเงี้ย
หรือพวกแย่ๆมันก็ไม่มีโอกาสได้อยู่แล้ว
กรณีที่ได้ไปแล้วมีความโลภติดตัวเนาะ
อ่า อ่า
ในตอนแรกเขาอาจจะได้ดีสมมุติว่าเขาไปแย่กับคนอื่นแต่เขาดีกับพระอาจารย์ก็อาจจะยังเสริมเขาอยู่
อืม
เพราะว่าเขามีจิตศรัทธาต่อครูบาอาจารย์เขาเป็นในลักษณะนั้นแต่มันไม่ได้ดีเท่าที่ควรจะเป็น
อืม อืม
เป็นแบบนั้นค่ะ
ถ้าไปเทียบกับคนอื่นเนี่ยเอ๊ะทำไม
อืม
พรรคพวกกลุ่มเดียวกันที่ไปโน่นนี่นั่นเอ๊ะทำไมดูเขาแบบเหมือนเจริญแบบก้าวกระโดดอ่ะ
ใช่ใช่
ตัวเองอาจจะอยู่ไม่ถึงกับแย่นะแต่ก็ขึ้นนิดหน่อย
แต่ก็ ใช่
สมมุติว่าผู้ปฏิบัติแย่ๆนิดนึงอะเนาะ
ใช่เป็นในลักษณะนั้น
ประพฤติตัวเรื่องหลุดศีลหลุดธรรมนิดนึง
ค่ะ
แต่ถ้าในมีในศีลในธรรมยิ่งปฏิบัติธรรมด้วยก็น่าจะส่งเสริมให้ดีขึ้น
แต่หนูรู้สึกว่าเราจะไปจำแนกพระชุดนี้ว่าเด่นเรื่องอะไรไม่ได้
อืม
เพราะหนูรู้สึกว่าพลังงานในพระชุดนี้แปลกกว่าชุดอื่นๆตรงที่ปรับเปลี่ยนไปตามความต้องการของเรา
อืม
อืม
เหมือนเราสามารถที่จะเลือกได้อะ
อืมเหมือนเราคลิกคอมพิวเตอร์
เลือกได้หลายเรื่องด้วย
ใช่
แล้วที่ท่านใช้รูประฆังเนี่ยอันนี้ยังไม่เคยถามท่านเลยนะแต่
อืม
องค์เนี้ยเป็นองค์ที่ทำสำหรับเป็นของที่ระลึกในการสร้างหอกลองคล้องระฆัง
จะทรงเหมือนระฆัง
เป็นรูระฆังเลยสร้างตอนนั้นคือจะทำหอกลองคล้องระฆัง
ค่ะ ค่ะ
เนี่ย คิดว่ายังไง
ความโด่งดังมีชื่อเสียง ถ้าในศาสตร์หมอดูอย่างที่หนูว่าก็คือ
โด่งดังมีชื่อเสียงในด้านที่ตัวเองอยู่
ใช่ ใช่หรือโดดเด่นเป็นอย่างนั้น
หรือให้มีอยู่มีกินถ้าล้านปากท้อง
ใช่ค่ะแต่ว่าถ้าระฆังในสายพลังงานเสียงระฆังมันคือคลื่นความถี่ชนิดหนึ่ง
กลางวาน
ที่ทำให้พลังงานในตัวเราอะที่แบบไม่ดีอะมันกระจายหรือแตกออกหนูจำไม่ได้ว่าเป็นเฮิร์ตอะไรจำ
มองแบบนี้ก็ได้
ใช่ มันไปได้หลากหลายอย่างด้วยความที่หนูมองไปทางนี้เพราะว่าเคยไปวัดแล้วมันหลายมิติทับซ้อนหนูไม่รู้ว่าท่านจะเน้นไปด้านไหน
อันนี้ไม่สามารถที่จะไปตอบแทนได้
อือฮึเพราะว่าหนูรู้สึกว่าเปลี่ยนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆไง
อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัว
ถูก
เพราะอยู่ในมือเนี่ยเปลี่ยนตลอด
ใช่
ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยไม่ใช่สมมติพระ
นี่ลุงจับมือดูก็ได้ทุกครั้งที่หนูใช้จิตมือหนูจะร้อนมากเลยอ่ะ
รูปนี้ปกติจะแบบนี้
ใช่
ถูกไหมจะไม่ค่อยมีพลิกแพลง
ใช่ ใช่ค่ะ
เนี่ยเหมือนดิ้นได้ตลอดถูกไหม
ใช่
บอกคือ
ไปสุด อย่างนี้เลย แต่ว่าที่สุดเลยคือความหนักแน่นหนักแน่นแบบจับเข้าไปจะรู้สึกถึงแบบพลังงานแบบพึ่มอย่างเงี้ย
มั่นใจสูงมาก
ใช่
ให้มีความมั่นใจ
อือฮึ
ถ้าจะทำอะไรมั่นใจ
ใช่ใช่
แต่ตัวองค์ท่านก็หนักกำลังดีนะลุงชอบนะหนักกำลังดี
อืม แล้วน่าจะเป็นรุ่นแรกที่เป็นรูป
ถ้าจำไม่ผิดน่าจะรุ่นที่3หรือ4ที่ท่านได้ใช้รูปท่านแต่ที่เต็มตัวนี่น่าจะรุ่นที่2ถ้าจำไม่ผิดนะต้องขออภัยนะครับเพราะว่า จำไม่ค่อยได้ก็เลยอยากจะทำคลิปทำอะไรไว้อย่างนี้แหละ
ประเด็นคือหนูมองอันเนี้ยหนูมีความรู้สึกเหมือนยอดโบสถ์เลยลุงเหมือนมีพลังงานของพระขัน
พระอรุณขันธ์พระมหาพระอรุณที่อยู่บนยอดพระอุโบสถใช่ไหม
ด้วย ใช่ค่ะ
ที่มีเสียงแป๊บมีแสง
ใช่ใช่ใช่อันนี้
ฟ้าแลบอะนะแป๊บปั๊บแป๊บปั๊บพวกนี้นะ
ใช่ใช่อันนี้ อันนี้
แต่อันนี้เจตนาคิดว่าน่าจะเป็นรูประฆังท่านนั่นแหละ
อืม
เพราะมีระฆังตัวหนึ่งถ้าไปวัดจะเจออยู่แต่ว่าหอยังไม่ได้สร้างท่านหล่อระฆังไว้ต่างหาก
แต่ แต่ว่าพลังงานเหมือนอยู่ต่อหน้าท่าน หมายถึงว่าคุณ
แสดงว่ารุนแรงมาก
ถ้าคุณพกไปท่านรู้ใจรู้จิตคุณแน่ เหมือนเป็น
พูดง่ายถ้าติดตัว
ใช่ค่ะ
มีอะไรนึกถึงท่านอะเวลาคือจะออโต้อะประมาณนั้น
อือฮึ เหมือนสื่อกลางอ่ะเหมือนเรามีวอไว้คุยกันอ่ะเป็นแบบนั้นอ่ะ
ถึงขั้นนั้น
ใช่
เหมือนรู้จิตเลยใครพกไม่ใช่แค่องค์นี้นะฮะเรื่องแบบนี้ก็คือทุกองค์อะที่มาจากวัดท่านลูกศิษย์ที่เคารพศรัทธาจะรู้กันดีแต่เรื่องบางเรื่องพอมาพูดมาคุยสำหรับคนที่ไม่เคยมีประสบการณ์เรื่องพวกนี้ก็จะว่ากันไปต่างๆนานาเนาะซึ่งมันจะติดกรรมกันซะเปล่าเนาะ
ใช่ค่ะ
มีอะไร
ไม่มีถูกไม่มีผิดนะหนูรู้สึก
ถูกต้อง อันนี้เป็นสายที่เขาเช็คพลังงานเรียกว่า psychic power หรือ power of mind หรือพลังจิตนั่นแหละครับ ซึ่งเราก็อยู่ระหว่างการเดินทางด้วยเนาะระหว่างเดินทางด้วยเรา
กำลังค้นหาคำตอบหลายๆอย่าง
หลายเรื่องที่มันสัมผัสมาถูกไหม ซึ่งมันก็เป็นเรื่อง Amazing ในชีวิตเหมือนกัน มีอะไรเสริมไหมสำหรับผู้ที่พกไปครอบคลุมหมด
เสริมที่ทำดีแล้วกัน
ทุกเรื่อง ที่ทำให้คิดดีทำดี
ใช่เพราะว่าถ้าอยากจะเจริญจริงๆอ่ะมัน
จะเสริม อยู่ในศีลกินในธรรมนั่นแหละพูดง่ายๆ
ใช่เพราะว่าท่านจะสนับสนุนคนประเภทนี้มากกว่า
เอานี่ให้อีหลาเด้อ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อันนี้เป็นของอีหลาอยู่แล้วโอเค